สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะพิเศษมากค่ะ จูนมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ราคาเบาและผ่อนเบาอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ และยังได้เครื่องยนต์เบนซินอีกด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชม preview ภายนอกภายในกันก่อนเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะก็คือเจ้า Mitsubishi Xpander นะคะ เป็นตัว 1.5 GT นะคะ รุ่นท็อปสุดปี 2020 นะคะ มากับเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่สามารถใช้ได้จริงเลยนะคะ สามารถนั่งได้เยอะมากๆ และวันนี้นะคะ ราคาก็สุดพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ เราเอามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ และสำหรับราคานี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ เราฟรีแวตฟรีค่าโอนให้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็พิเศษไม่แพ้กัน คันนี้นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเลยนะคะ และวันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะพามาชมภายนอกภายในกันดีกว่าค่ะว่าออปชั่นฟังก์ชันจะน่าใช้งานขนาดไหนนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าสีโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้านะคะก็เป็นแบบเต็มระบบนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ ได้ตัวรถสีดำนะคะ เป็นสีที่ขายดีนะคะ และวันนี้เข้ามาใหม่นะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปนะคะ ถูกใจแน่นอน เพราะว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ และสำหรับด้านข้างตัวรถคันนี้นะคะ บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากๆ และคันนี้นะคะยังได้นะคะ ระบบ Smart Entry Keyless ด้วยนะคะ เพียงกุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถนะคะ ปลดล็อกรถได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วกระจกก็จะพับแบบไฟฟ้าแล้วด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ถือของหรือสัมภาระเยอะนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วกดได้จากตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาให้ดูรอบๆตัวรถกันบ้างค่ะ บอกเลยว่าคันนี้เรียบร้อยนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะสำหรับด้านท้ายคันนี้นะคะ ก็สวยมากๆเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับไฟท้ายนะคะ ดีไซน์เก๋นะคะ และคันนี้ยังได้กล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาท้ายก็เปิดง่ายค่ะ สะดวกสบายเบามากๆ เริ่มมาจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ คานด้านท้ายนะคะ เราก็จะให้ดูทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งน็อตนะคะ โครงสร้างนะคะ ตัวรถนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนั่นเองค่ะ และภายในคันนี้นะคะ ก็กว้างขวางนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริง ๆ เลยนะคะ และคันนี้นะคะก็สภาพใหม่และดีมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะแถวสุดท้ายนะคะ หากนั่งไม่ครบนะคะ ลูกค้าสามารถพับเรียบง่าย ๆ แบบนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ พับง่ายดึงเบานะคะ และก็จะเป็นที่วางของนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ และทุกคันในร้านนะคะ จูนยังใส่นะคะพรมเข้ารูปนะคะ เป็นของใหม่ที่ทางร้านใส่ให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะราคาดีและผ่อนสบายนะคะ และออปชั่นด้านในนะคะ จะน่าใช้งานขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นภายในสีดำนะคะ ดูดีมีสไตล์มากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเบาๆ แค่นี้เลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่อง 1.5 นะคะ ประหยัดน้ำมันและคุ้มมากๆเลยค่ะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยนะคะ เบาะด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะอย่างดีเลยนะคะ เบาะทุกตัวยังแน่นยังตึงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และแผงประตูก็ใหม่มากๆ เช่นเดียวกันค่ะ ตกแต่งมาได้สวยงามมากๆเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยแต่อย่างใดเลยนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และในส่วนของหน้าจอคันนี้นะคะ ฟังก์ชันนะคะที่ได้มาแล้วนะคะ ก็จะมีนะคะ ในส่วนของนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ สามารถนะคะเล่นแผ่น CD ได้ด้วยนะคะ และยังฟัง FM AM ได้ทั้งหมดเลยนะคะแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อกแอร์เย็นมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้และเกียร์นะคะก็ยังได้เกียร์ออโต้แล้วนั่นเองค่ะ และในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ จูนแจ้งไว้แล้วนะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ เลขไมล์เพียง 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ มีประวัติดูแลรักษาตามระยะนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยก็ใหม่มากๆ เช่นเดียวกันค่ะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ multifunction ค่ะ ด้านซ้ายมือนะคะ วางสายรับสายนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ทั้งหมดเลย และด้านขวามือนะคะ ยังมีระบบช่วยในการขับขี่ cruise control มาให้แล้วนะคะ ไฟหน้าก็เปิดปิดแบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมในห้องผู้โดยสารด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ จูนแจ้งไว้แล้วนะคะ ว่าคันนี้สภาพดีมากๆค่ะ เบาะแถวที่ 2 นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ เบาะทุกตัวนะคะ ยังแน่นยังตึงนะคะ ได้เบาะหนังสีดำทั่วห้องผู้โดยสารแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเบาะ7ที่นั่งนะคะ ที่ห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางและนั่งสบายมากๆเลย สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ บ้านใดนะคะที่มีนะคะ ผู้คนนะคะบุคคลเยอะนะคะนี่เลยนะคะ แถว 3 นะคะ ก็สามารถนั่งได้จริง ๆ เลยนะคะ ไม่อึดอัดแน่นอนนะคะ เบาะทุกตัวยังแน่นยังตึงนะคะ และเบาะนะคะนี่พับง่ายนะคะ นี่ตีลังกาแบบนี้เลยนะคะ ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ บ้านใดนะคะที่มีครอบครัวเยอะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ ไปเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ราคาวันนี้อย่างที่จูนแจ้งคันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสภาพใหม่มากๆนะคะ และแอร์ก็เย็นแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะเริ่มมาจากห้องเครื่องด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ห้องเครื่องใสสะอาดค่ะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดเลยนะคะคานด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะคะรูกลมๆนะคะ แผ่นมอกจากศูนย์ยังอยู่แบบนี้เลยนะคะ แผ่นฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวเครื่องนะคะ 1,500 ซีซีนะคะอึดถึกทนนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ที่ราคาประหยัดและผ่อนสบายอีกด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่จูนแจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ ราคาวันนี้นะคะอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าที่หารถ 7 ที่นั่งนะคะ ที่ราคาประหยัดนะคะ สามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ ต้องไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ และสำหรับราคานี้นะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะแล้วเราฟรีแวตฟรีค่าโอนให้เลยนะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็พิเศษไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะคันนี้นะคะสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะผ่อนอยู่เพียง 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ และของแถมนะคะ จุกๆ แน่น ๆ เหมือนเดิมเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะ ฟรีน้ำมันเต็มถังนะคะ ฟรีกล้องบันทึกหน้ารถให้ 1 เครื่องนะคะ มีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ 1 ปีนะคะ ให้กันไปด้วยเลยนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์ภาษาไทยรถมือสองนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เห็นคลิปนี้อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะง่ายเพียงนิดเดียวค่ะ เรามีบริการจัดส่งไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นเอกสารถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยค่ะ พอผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อยแล้วยังไม่สะดวกมารับรถอีกนะคะแล้วก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกัน และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมก็มาได้ทุกวันเลยนะคะร้านเราเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ จูนพามาชมคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไว้อีกหนึ่งตัวเลือกนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดเครื่องยนต์เบนซินต้องห้ามพลาดคันนี้เลยค่ะ และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ